<laughs> พ้อกับผู้เชี่ยวชาญอีกเช่นเคย <laughs> เลขก็บ่ถืก งานไทโส้ก็ได้ไปนำเขา <laughs> นี่แหละ ผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดงานต่อ <laughs> ธุรกิจมืด <laughs> เฮ็ดงานเหมือนเดิม เอ้า ใส่จี ใส่ว่าสิมางมหอย โอ้ ลักหอยบ่จี มาไปปะ งมกรอ อ๋อ จีแค่นี้ ใส่อุ่นตั้งวะ กันมาเท่าตัวเละ เซ็งมันเด้ออีกวะ โฮ้ เมอะกี่ โต ไปปะงมกรอ ยวงให้เยอะ ยวงกับโปโจเท่าวะ
<laughs> โอ้ พี่น้อง
ยินปะ
หลายแล้วพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวความนะครับ
แน่ <laughs> มากกว่า
กรอปูดหรือผู้เชี่ยวชาญกรอปูดขนาด
โอ้ กรอกรา แน่ <laughs> ปอกลอน
โอ้
กันกันตรงไหน
<laughs> กุ๊กยึง
<laughs> วันนี้ผู้เชี่ยวชาญจะเสนอภาษาโซ่ นี่เขาเรียกว่ากรอระกอด ภาษากลางเขาเรียกว่าหอยขม <laughs> ใหญ่มาก เราเอาไปแกงกิน อย่าลืมนะครับ ภาษาโซ่กับผู้เชี่ยวชาญวันนี้ กรอระกอด หอยขม <laughs> เดี๋ยวเอาไปแกงกัน เจอกัน
ได้อะไรมา โอ้หอยใหญ่หอยดี เนี่ย ไอจินออนเปียผู้เชี่ยวชาญเจียกันนะ ผู้เชี่ยวชาญปนามะ มีมังกรอบพูดเนี่ย ต่อ นี่เจอหอย นี่ไง โอ้ยจินกรอแอมเลือดสนะอุ้ย จึมไอ้ผู้เชี่ยวชาญนะ กุยตาออเท่าอ่ะ ไปออเท่าเจียบะจะนะผู้เชี่ยวชาญนะเขามักกรอแอมกรอคุดปูดนุ่นๆนะเขามักขนาดมีมึงโบต้อนเกี่ยเขามักขนาดกรอ กุยตาออเท่าเจียแบบพิเศษพิเศษละจะนะ แน่นอน เป็นอย่างเนาะคือบรับสายแท้ผู้เชี่ยวชาญฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินบ่
ที่โทรไปที่ไหนก็ไม่รู้
อันมื้อนี้นะเจ เฮ็ดแกงหอยเอาหมอยให้ผู้เชี่ยวชาญจ้า แม่นเดี๋ยวจะส่งผ่านเคอรี่จ้าส่งแบบเอ็กเพรสเลยให้ผู้เชี่ยวชาญกินฮ้อนๆเลย
ไปอย่าให้เสีย
โอเคนัวแน่นอนเต็มคาราเบลซ้ำนี่ละจ้า โอเค โอเคค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเราต้องได้กินฝีมือฉันรับรองว่าจะอร่อยติดใจแน่นอน <laughs> ไปส่งเคอรี่ก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ฮ้อน มันสิได้ถึงเจ้ามือผู้ส่ง ไปส่งเคอรี่ก่อน
แกงหอย สามมือแล้ว เจน เอาสิบุติ๊บมัน เนาะ มันกินอยู่บ่เนี่ยเอ้า อ่อนนะ หาแกงหอยกัน หามักดีเถอะ ก็ล่ะ
มีพัสดุมาส่งครับ
เจอ มา นี่ก็ กินลำรางที่เอาไป
เรียบร้อยครับ
ก็ชู จ้าว่าสิฮะ จ้า โอ้บอกกินข้าวกินน้ำนะเข้าเลยเนาะ นี่โบ๊ะ
โอ้ยจ้ะ สู้ไป
<laughs> ชูเลย โอ้ วายะ <laughs> ลองดูนะ โอ้ เอ็ม เอ็ม เจนะ แซ่บขนาด ยอกกรอบอะ เอ็มมันยอกกรอ <laughs> ยอกกรอหมายถึงจูบหอยเฮ้ เอ็ม
โอ้ เจ้นี่คือฮู้ใจใช่ปะ <laughs>
ว่านี่ <laughs> เอ็มนึก กินกว่าเจ้เลย <laughs> หอยขม ภาษาโซ่ อะไรเรียกว่า กรอระกอด นะครับ ยอกกรอ <laughs> แล้วพ้อกัน EP หน้า